รุ่นยอดฮิตยอดนิยมที่ขายดีมากๆเลยจริงๆคุณผู้ชมนะคะแล้วก็การันตีเลยว่ารถรุ่นนี้ตอบโจทย์นะคะในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณผู้ชมเลยจริงๆ ตรวจเช็คสภาพนะคะทั้งรอบคันเลยจากบริษัทเลมอนเนตมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการันตีได้เลยว่ารถของเราเนี่ยค่อนข้างสวยแล้วก็ body โครงสร้างอะไรอะไรเดิมๆแน่นอนนะคะคุณผู้ชมบอกเลยว่าออกรถฟรีดาวน์ก็ได้ผ่อนสบายด้วยนะคะและก็คนที่มีเครดิตนะคะสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยออกรถได้แล้วนะคะรู้ผลภายในสามชั่วโมงเลยนี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับมุกอีกแล้ว แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่โชว์รูม BIGCAR ถนนกาญจนาภิเษกอีกเช่นเคยเลยค่ะ วันนี้นะคะเรียกได้ว่าพารถ อเนกประสงค์นะคะ หรือว่ารถ บี เอส ยู วี รุ่นยอดฮิตยอดนิยมที่ขายดีมากๆเลยจริงๆคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็การันตีเลยว่ารถรุ่นนี้ตอบโจทย์นะคะในทุกไลฟ์สไตล์ของคุณผู้ชมเลยจริงๆ กับ Honda HR-V นะคะตัว หนึ่งจุดห้า e:HEV RS นะคะคันนี้เป็นสีแดงปี สองพันยี่สิบสี่ สวยๆ แบบนี้เลย เดี๋ยวมุกพาดูรอบคันกันก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะว่าคันนี้รอบคันของเขาเนี่ยจะสวยแค่ไหนแล้วมีอะไรมาให้เราบ้างไปชมกันเลยค่ะนะคะอ่ะมาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยคุณผู้ชมนะคะ ไฟหน้าของคันนี้ได้เป็นแบบ Full แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มี Daytime Running Light แบบนี้เลยนะ ดูสปอร์ตมากๆ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ซึ่งไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ Sequential นั่นเอง Sequential ก็คือได้เป็นไฟวิ่งอย่างนี้นะคุณผู้ชม เวลาที่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยค่อนข้างดูสวยดูมีมิติมากๆนะคะ รวมไปถึงด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี อีกเช่นกัน คันนี้เป็นตัวรถสีแดงนะคะ ได้ชุดแต่งไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งด้านหน้าด้านหลัง หรือว่ารวมไปถึงหลังคาเนี่ยจะได้เป็นแดงดำนะ รู้สึกว่ามันสปอร์ตเร้าใจมากคุณผู้ชมนะคะ กระจังหน้าของเขาจะเป็นลายสามมิติแบบนี้นะคะ ซึ่งปีปัจจุบันเนี่ยมีโฉมที่ใหม่กว่านี้ออกมาแล้วนะคุณผู้ชมแต่ว่ามุกว่ารุ่นนี้มันก็ยังสวยอยู่นะเอาดูดิเนี่ยคือยังดูมีความทันสมัยแล้วก็สวยยังดูได้อีกหลายปีเลยนะคะ พร้อมกับโลโก้ H-Mark แบบนี้นะคะ ที่มีกรอบสีฟ้าตามแบบฉบับของรถไฮบริดแบรนด์ Honda นั่นเอง ด้านล่างนะคะกรองอากาศด้านล่างเขาจะมีความเป็นลูกเล่นนี่ที่เป็นเนี่ยลายชีพจรสีแดงแบบนี้นะคะ ตัดกับตัวกันชนที่เป็นโครเมียมนะคะ แล้วก็ลิ้นหน้าที่เป็นสีดำ gloss black บอกเลยว่ารุ่นนี้นะสีแดงนี้เป็นสีอะไรที่สวยแล้วก็ดูสปอร์ตมากๆจริงๆคุณผู้ชม แล้วก็แน่นอนว่าตัวท็อปนะคะเขาจะมีโลโก้ RS มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนั่นเองนะคะนี่ ตามแบบฉบับของรถตัวท็อปของ Honda นั่นเองนะคะอ่ะโซนด้านข้างนะคะมาพร้อมกับล้อลอยนี่เลยนะคะสีเทาเข้มเดิมๆจากโรงงานขอบ สิบแปด นิ้วนะคะซีรีส์ยางคือ สองสองห้า ห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด แบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะเป็นยาง Bridgestone นะคะการเก็บงานในปล่องซุ้มล้อของเขาเนี่ยจะมีความตัดสีดำ gloss black อย่างที่ผมบอกอะว่าพอรถมันเป็นสีแดงแล้วก็ชุดแต่งสีดำเนี่ยมันดูค่อนข้างแบบได้ในเรื่องของความสปอร์ตเพิ่มเติมนะคะอ่ะทีนี้ดูกันที่ฝาครอบกระจกมองข้างนะคะฝาครอบกระจกมองข้างนะคะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคะแล้วก็ตัดสีเป็นสีดำด้านแบบนี้มีตัวไฟเลี้ยวมาให้ที่เป็น แอล อี ดี เช่นกันนะคะรวมไปถึง Honda Lane Watch รุ่นนี้ก็ยังมีมาให้เพิ่มเติมนะคะอ่ะแล้วก็ประตูข้างของเขาเนี่ยจะมีคิ้วขอบกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นสีดำอย่างที่มุกบอกรวมไปถึงเห็นไหมเนี่ยคานหลังคาเขาเนี่ยเสา เอ เขาเนี่ยเป็นสีดำนะคุณผู้ชมนี่ด้านบนหลังคาก็เป็นสีดำพอมันดูดำแดงก็อย่างที่บอกว่ามันสปอร์ตขึ้นเพิ่มเติมแล้วก็รุ่นนี้นะคะชายด้านล่างก็ตัดเป็นสีดำเหมือนกันแล้วสำหรับ เอช อาร์ วี รุ่นนี้เนี่ย ไอตัวขอบประตูเขาจะยาวมาถึงแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราขับลุยๆเนี่ยมุกถึงบอกว่ามันตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะคะเวลาที่เราขับลุยโคลนลุยอะไรตรงเนี้ยมันเปื้อนใช่ไหมเราก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเวลาเปิดอ่ะมันก็ออกมาแบบนี้แล้วแล้วเวลาที่เราก้าวขาขึ้นอ่ะไม่ต้องกลัวว่าขากางเกงหรือว่าขาของเราจะเปื้อนเลยนะคุณผู้ชมตรงนี้มุกว่ามันเป็นรายละเอียดที่เขาค่อนข้างเอาใจใส่นะคะถึงบอกว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะคะอ่ะแผงประตูกันบ้างนะคะแผงประตูคันนี้ภายในตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะขอบประตูเนี่ยเขาจะมีตัดขอบโครเมียมแบบนี้น็อตขอบประตูก็ประมาณนี้นะคะนี่ ซูมกันให้ดูนะคะเดี๋ยวมุกลองดึงขอบยางให้ดูนะคะว่าคันนี้ได้อาร์คเดิมโรงงานแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะคะเพราะฉะนั้นการันตีบอดี้โครงสร้างเดิมแน่นอนแล้วคันนี้เนี่ยมีการตรวจเช็คสภาพนะคะทั้งรอบคันเลยจากบริษัทเลมอนเนดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการันตีได้เลยว่ารถของเราเนี่ยค่อนข้างสวยแล้วก็บอดี้โครงสร้างอะไรอะไรเดิมๆแน่นอนนะคะคุณผู้ชมแผงประตูด้านหลังนะคะก็เรียบๆคล้ายๆกับด้านหน้าเนาะคุณผู้ชมแล้วก็ตรงขอบยางตรงนี้นะคะอาร์คเดิมโรงงานจริงๆนี่รุ่นนี้เอ่ออาร์คอาจจะไม่ได้ดูถี่กันมากนะคะแต่ว่าก็การันตีว่าเป็นของเดิมโรงงานนะคะรถเนี่ยไม่เคยมีการตัดต่อโครงสร้างใดๆเลยนะคะนี่ ทีนี้มาดูกันต่อนะคะในโซนท้ายกันบ้างนี่นะคะเริ่มจากด้านบนดีกว่านะคะด้านบนมาพร้อมเสาอากาศครีบฉลามนะคะที่เป็นหรือที่เราเรียกกันว่า shark fin นะคะกระเถิบมาเนี่ยจะเจอกับสปอยเลอร์ทรงสปอร์ตสีดำแบบนี้พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะคะไล่ฟ้าด้านหลังอะไรมีมาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้พิเศษมากนะด้านท้ายรุ่นนี้ เอช อาร์ วี โฉมเนี่ยคือสวยจริงๆคุณผู้ชมนะดูโดดเด่นมากไฟท้ายจะเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะคะคุณผู้ชมขานี่แล้วถ้าไฟติดเนี่ยจะเป็นสีแดงบอกเลยว่าสปอร์ตมากๆโลโก้ H-Mark มาพร้อมกับกรอบสีฟ้าตามแบบฉบับของรถ e:HEV ตามที่บอกนะคะ ด้านล่างนี่นะชุดแต่งกันชนล่างเนี่ยจะเป็น ตัดขอบสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็มีคิ้วโครเมียมนะ ดูแบบลงตัว และพอสีแดงมันสปอร์ตจริงๆนะคุณผู้ชมมาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังให้อีก สอง จุดแบบนี้เลย ประตูฝาท้ายนะคะก็เป็นไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกล้องมองหลัง แล้วก็รุ่นนี้จะมีแบตคำว่า e:HEV RS ด้วยนะคะ แล้วจริงๆเออคันนี้เนี่ยมี kick sensor ด้วยนะคุณผู้ชมแต่ว่าพอดีมุกเอากุญแจไว้ในรถนะคะ ก็อาจจะคลิกไม่ติดแต่ว่าบอกไว้ก่อนเลยว่ามีเผื่อใครที่สนใจจะได้รู้ว่าเขามีฟังก์ชันนี้เพิ่มเติมนะคะ ถือว่าสวยนะดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังค่อนข้างกว้างขวางเลยนะคะ แล้วก็เบาะหลังพับได้อย่างที่บอกแค่ดึงคันโยกแบบนี้ แล้วก็พับไปได้เลยนะคะ ง่ายๆชึบ นี่พับแล้วเรียบเป็นแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมสามารถแบบวางเบาะนอนแล้วไปนอนเล่นดูดาวก็ได้ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าด้านด้านบนของเขาเนี่ยจะมี กระจกหลังคาเป็น panoramic sunroof ที่เป็นบาน fix นั่นเองนะคะถาดท้ายก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนี่เห็นไหม HRV e:HEV แบบนี้เลยนะคะ นี่บุลายมาให้เลย เปิดขึ้นมานะคะอ่าจะเจอกับชุดซ่อมยางชั่วคราวนะคะ มีมาให้โอ้การเก็บงานดูพรีเมียมมากเลยนะในรุ่นเนี้ย ถือว่าสวยสวยสวยใช้ได้เลยคุณผู้ชมนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ส่วนมากรถ e:HEV รุ่นใหม่ๆ ก็มักจะไม่ค่อยมียางอะไหล่มาให้แล้วนะคะ เพราะว่าเขาต้องเอ่อเผื่อพื้นที่เอาไว้สำหรับตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนของเขานั่นเองนะคะอ่ะมาดูที่โซนด้านขวากันต่อคุณผู้ชม โครงสร้างด้านขวานะคะ นี่แผงประตูนะคะ สวยงามดีนะรุ่นนี้ เรียบๆไม่ได้ไม่ได้ต้องมีมิติอะไรมากมายนะคะ แต่ว่า มันก็ยังมีความสวยอยู่นะคะนี่ ตัวอาร์คเดิมโรงงานในทุกๆบานเลยจริงๆคุณผู้ชมนะคะ คันนี้ถือว่าสภาพดีมากจริงๆนะคะ ใครที่สนใจนะ บอกเลยว่าออกรถฟรีดาวน์ก็ได้ผ่อนสบายด้วยนะคะ และก็คนที่มีเครดิตนะคะ สามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยออกรถได้แล้วนะคะ รู้ผลภายใน สาม ชั่วโมงเลยนี่ เนี่ยแผงประตูสวยงามดีนะคะ ปุ่มเปิดไม่ได้มีการลอกล่อน อาจจะมีรอยนิ้วมือของมุกบ้างต้องขอโทษทีนะคะ แต่ว่ายังไงก่อนส่งมอบเนี่ย มุกมีการทำความสะอาดให้ในทุกซอกทุกมุมอยู่แล้วนะคะ นี่อาร์คเดิมโรงงานของแท้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูที่โซนห้องเครื่องต่อดีกว่าคุณผู้ชมค่ะว่าคันนี้หน้าตาห้องเครื่องเขาจะเป็นยังไงนะคะ มีแรงมาแรงบิดอะไรเท่าไหร่ไปชมกันเลยค่ะ มาต่อกันนะคะที่โซนห้องเครื่องกันบ้างคุณผู้ชมค่ะนี่การเก็บงานของ Honda HR-V รุ่นนี้ถือว่าเก็บงานมาได้อย่างเนี้ยบพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็ห้องเครื่องคันนี้ดูใหม่มากจริงคุณผู้ชมนี่นะคะอ่ะมาดูกันที่น็อตขอบฝากระโปรงกันบ้างนะคะคันนี้น็อตเดิมๆนี่เลยนี่นะคะไม่เคยมีการขันเปลี่ยน ไม่เคยมีการ ถอดไปเก็บสีใดๆนะคะ ก็คือการันตีได้เลยว่ารถเนี่ยไม่เคยโดนหน้าแรงๆหรืออะไรเงี้ยไม่มีแน่นอนนะคะนี่ห้องเครื่องสภาพใหม่มากๆเลยคุณผู้ชมนี่ นะคะคันนี้เนี่ยจะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะสี่สูบสิบหกวาล์วขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนั่นเองนะคะทำงานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวนะคะเอ่อให้กับพละกำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ แต่ด้วยความที่เขามีตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมุกรู้สึกว่าแค่ลองขับแบบว่าเหยียบแซงเหยียบอะไรตอบโจทย์มากเลยนะมันพุ่งปื๊ดปื๊ดอย่างนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าอยากขับรถทั้งประหยัดน้ำมัน แต่ยังมีลุคความสปอร์ตอยู่รุ่นนี้เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆนะคะ แล้วการันตีเรื่องประหยัดน้ำมันเลยทางแบรนด์เนี่ยเคลมเอาไว้นะคะว่าสามารถทำได้มากถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยคุณผู้ชมแล้วขับจริงๆอ่ะถ้าปั้นจริงๆ สามารถทำอย่างนั้นได้จริงๆนะ แต่ว่าถ้าขับแบบมีเร็วบ้างช้าบ้างก็อยู่ราวๆประมาณ ยี่สิบ ต้นๆนะคะ ก็ยังขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันอยู่ดีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในโซนห้องโดยสารภายในต่อดีกว่าคุณผู้ชมค่ะว่าคันนี้หน้าตาห้องโดยสารภายในจะสวยแค่ไหนแล้วมีอะไรมาให้เราบ้างไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ภายในของ Honda HR-V ตัว หนึ่งจุดห้า e:HEV RS ปี ยี่สิบสี่ คันนี้กันแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะตัวรถเนี่ยเป็นสีแดงนะคะ ได้ภายในเนี่ยเป็นตกแต่งโทนสีดำทั้งห้องโดยสารเลยคุณผู้ชมนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวโซนเบาะนั่งหรือว่าตัวเพดานหลังคาก็ตามนะคะ แล้วเบาะเนี่ยเขาจะมีความเป็นเนี่ยเป็นเบาะหนังแบบนี้นะคุณผู้ชม ซึ่งรูปทรงของเบาะเนี่ยจะมีความคล้ายๆกับ Honda City นั่นเองนะคะสำหรับรถ Honda HR-V เนี่ยมุกว่ามันเป็นการผสมผสานรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบางจุดเนี่ยระหว่างตัว Honda Civic กับตัว Honda City เนี่ยที่แบบว่าเอามา blend ผสมกันนะคะ ซึ่งออกมาก็จะได้ประมาณนี้บางจุดของเขาก็จะมีความคลับคล้ายคลับคลากับ Honda Civic นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวเบาะคู่หน้านะคะ เบาะคนขับเนี่ยเป็นแบบปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะคะ แต่ว่าเบาะข้างๆเนี่ยเบาะผู้โดยสารด้านข้างจะเป็นแบบปรับ manual นั่นเองนะคะอ่ะก็ถือว่าเป็นสเปคเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลยด้านบนนะคะ อย่างที่เราเห็นเลยว่าเขามาพร้อมหลังคากระจก panoramic sunroof แบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวกระจกเนี้ยเป็นแค่แบบบานกระจกเป็นบาน fix นะคะ เป็นแบบเปิดเอา feel เฉยๆกินบรรยากาศนะคะ ไม่ได้สามารถเปิดกระจกออกมาได้ แต่ถ้าสาวๆคนไหนกลัวที่จะเป็นฝ้านี่เขาก็มีตัวม่านมาให้แบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ ค่อนข้างให้มาแบบเออเพิ่มเติมในความแบบหรูหราอะไรประมาณนี้นะคุณผู้ชม แล้วก็ตัวกระจกเนี้ยเขามีการเคลือบแก้วเคลือบเคลือบฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆออกมาจากโรงงานเนี่ยก็ไม่ต้องไปติดฟิล์มอะไรเพิ่มเติมนะคะเขาทำมาได้ดีอยู่แล้วกรองแสงให้เรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะคะ ตัวม่านบังแดดกันบ้างเนี่ย ม่านบังแดดดูดิพลาสติกยังคุมอยู่เลยนะคุณผู้ชมนะคะ เปิดขึ้นมาฝั่งด้านข้างคนขับ มีทั้งกระจกแล้วก็ไฟมาให้เรียบร้อยเลยนะ เอออันนี้ใช้ได้ฟังก์ชันนี้ถือว่าให้มาได้ดีนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้มีเช่นกันนะคะนี่เลยนี่สาวๆนะคะ ที่แบบใช้ในชีวิตประจำวันเติมหน้าก่อนไปทำงาน รุ่นนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะคะอ่ะกระจกมองหลังตรงนี้นะคะ เป็นแบบตัดแสงออโต้เรียบร้อยแล้วด้วยคุณผู้ชม แล้วก็ไฟเนี่ยส่องสว่างมีมาให้นะคะนี่มุกเปิด setting เอาไว้ที่เวลาที่เราเปิดประตูให้มันติดเอาไว้นั่นเองนะคะ เลื่อนลงมานะคะที่แดชบอร์ดด้านหน้านี่ แดชบอร์ดด้านหน้าเขาจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปทรงแบบอย่างนี้เลยนะ สามารถวางของได้เล็กน้อยนะคะ แนะนำให้วางแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ แต่ว่าตรงเนี่ยหลังพวงมาลัยตรงนี้จะเป็นแบบ soft touch นั่นเองนะคะ เป็นมีความเป็น สอง มิติแบบนี้นะสำหรับตัวแดชบอร์ดนะคะ มีทั้งพลาสติกแล้วก็ตัว soft touch นั่นเอง จอกลางนะคะ ขนาด แปด นิ้วแบบนี้เลยนี่หน้าตามีความตรงนี้จุดนี้เนี่ยมุกว่ามันจะคล้ายๆกับตัวเอ่อ Honda City นั่นเองนะคะ เป็นจอทัชสกรีนแบบนี้นี่รองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะนี่จอใหม่มากคุณผู้ชมดูดิฟิล์มยังอยู่เลยนะคะ ขออนุญาตไม่แกะเนาะรอเจ้าของใหม่มาแกะให้ดีกว่านะคะ ช่องแอร์นะคะ ด้านหน้าเนี่ยมีมาให้ สี่ ช่องแบบนี้นะคะ ลมแอร์คือแบบว่าแรงจุใจมากนะคะ ไฟฉุกเฉินจะอยู่บริเวณตรงกลางใต้จอแบบนี้เลยนะคะ เลื่อนลงมากับโซนแอร์กันบ้างนะคะแอร์เนี่ยเป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นปรับแบบตอนเดียวแบบนี้หรือว่าจะเปิดออโต้ก็ได้นะคะ แต่ขออนุญาตเร่งนิดนึงนะคะเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะตอนนี้นะคะ มี Max Cool มาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกัน เลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลงมาอีกเนาะคุณผู้ชม จะเจอกับตัว ยู เอส บี นะคะ ฝั่งนี้มีให้หนึ่งตำแหน่ง และก็ฝั่งนี้มีอีกหนึ่งตำแหน่งคุณผู้ชมนี่เลยคือ ให้ความสะดวกสบายทั้งในฐานะผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้านข้างเลยนะคะ ช่องนี้สามารถวางของได้นะคุณผู้ชมลองวางโทรศัพท์ เออวางโทรศัพท์ค่อนข้างพอดีเลยนะคะ หรือจะวางปากกงปากกาก็ย่อมได้เช่นกัน ด้านล่างตรงนี้นะคะนี่ตรงคอนโซลกลางเนี่ยเขาจะมีมิตินิดนึงนะคะ เป็นแบบ soft touch แล้วก็ตัดกับสีแบบ satin chrome แบบนี้นี่นะ ก็ดูแบบได้ทั้งความหรูหราแล้วก็ความสปอร์ตนั่นเอง ถ้าใครถามถึง power outlet นะคะ power outlet เขาจะอยู่นี่บริเวณใต้ใต้ชั้นนี้นี่นะคะ ซ่อนอยู่ตรงนี้เลยนี่ นะคะ ก็ถือว่าเนียนสายตาดีนะคุณผู้ชม แล้วก็รุ่นนี้มี wireless charge มาให้เรียบร้อยแล้วด้วย ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติเลยนะ หรือใครไม่ใช้สามารถกดปิดแล้วก็เอาเป็นวางของได้นะคะ ตัวหัวเกียร์นะคะ เป็นหัวเกียร์แบบมาตรฐานแบบนี้เลยนะคะ รูปทรงเอ่อเบ้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นสี gloss black ตัดกับสี satin chrome อย่างที่บอกไปนะคะ คันนี้เนี่ยมียาวมาจนถึงเกียร์ B เลยนะคุณผู้ชมนี่นะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานได้ดีนะคะ เพราะว่าถัดลงมาเนี่ยจะเจอกับ drive mode ตรงนี้เลยนะคะ มีทั้งเอ่อ eco นะคะ normal และก็ sport เลยคุณผู้ชมนี่นะคะ สามารถกดคันโยกเนี้ยเลื่อนไปเลื่อนมาได้เลย แล้วก็มีตัว traction control ให้นะคะสำหรับการแบบช่วยลงเขาลงทางลาดชันนะคะ ถ้าใครสายเดินทางก็อาจจะกดตรงนี้ควบคู่กันไปด้วยนะคะ รวมไปถึงตัวเบรกมือนะคะ ก็เป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีออโต้เบรกหัวให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะคะ ที่วางแก้วมีมาให้ สองตำแหน่งเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยเขาจะมีตัวเขี้ยวไว้ล็อกแก้วให้ด้วยนะคะ แนะนำว่าวางเป็นแก้วกาแฟน่าจะกำลังได้ แต่ว่าแก้วเยติบอกว่าอันยากจะใหญ่เกินไปนะคะ ตัวที่พักแขนตรงนี้นุ่มๆเลยคุณผู้ชมนี่ soft touch บุนุ่มนะคะ เปิดขึ้นมา เจอกับตัวช่องวางของอย่างนี้ สามารถวางที่ช่องทิชชู่ม้วนได้นะคุณผู้ชมก็ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้ถึงกับเล็กนะ พอวางของได้จริง ๆ เลยที่ช่องทิชชู่วางได้นะคะอ่ะปิดลงมาทีนี้ให้ดูกันต่อนะคะ ในโซนพวงมาลัยกันบ้างคุณผู้ชม หน้าตาพวงมาลัยเนี่ยถือว่าสวยแปลกตากว่าเพื่อนในค่ายเลยนะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าหน้าตาเขาจะมีความแบบกลมๆ แล้วก็เป็น สาม ก้านตัดสี gloss black กับตะเข็บด้ายสีแดงแบบนี้นะ ได้แบบในเรื่องของดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันสปอร์ตเลยคุณผู้ชมนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ ปุ่มด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นพวกควบคู่กับตัวจอมัลติมีเดียต่างๆนะคะ คุมเสียงต่างๆ เพิ่มลดเสียงหรือว่าวางสายรับสายสั่งการด้วยเสียงจะอยู่ที่ตรงนี้หมดเลยนะคะ ส่วนด้านขวานะคะจะเป็นในส่วนของตัวระบบ Adaptive Cruise Control นั่นเองคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัว Lane Keep Assist มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ รุ่นนี้เนี่ยมาพร้อม Honda Sensing แบบจัดหนักจัดเต็มเต็มระบบเลยคุณผู้ชมนะคะ รวมไปถึงคันนี้นะคะเขาเป็นตัว e:HEV ก็คืออารมณ์เหมือนรถไฮบริดนั่นแหละเข้าใจง่ายๆนะคะรถกึ่งไฟฟ้าเนาะเขาจะมีแป้นด้านหลังพวงมาลัย หรือว่าที่เราเข้าใจกันว่าเป็นแป้น paddle shift มาให้นะคะ แต่แป้นตัวนี้ทำหน้าที่ในการหน่วงไฟฟ้านั่นเองเวลาที่เราหน่วงไฟฟ้าแทนแบบการใช้ engine brake นะคะ เวลาที่เราถอนคันเร่งยิ่งเรากดเยอะเท่าไหร่ รถก็จะเหมือนกับว่าช่วยเบรกแทนการที่เราอ่ะจะไปเหยียบแป้นเบรก ตรงนี้เขาจะทดแทนกันช่วยเหลือตรงนั้นมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ จริงๆความคิดเห็นส่วนตัวของมุกเนี่ยถึงแม้ว่าปัจจุบันนะคะจะมีรถไฟฟ้าจีนออกมาในหลาย ๆ ค่าย แล้วก็ฟังก์ชันลูกเล่นเยอะมาก มุกก็ยังรู้สึกไว้ใจค่ายรถญี่ปุ่นมากกว่าจริง ๆ ถ้าให้เลือกก็คงเลือกเป็นรถไฮบริดนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่คุ้นเคย เราอาจจะขี้กังวลมากเกินไป ยังไม่พร้อมเปิดใจรับอะไรใหม่ๆ ก็รู้สึกว่าพวกรถ e:HEV นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนค่ายไหนก็ตอบโจทย์มากๆ รู้สึกว่าตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ของเรามากกว่า รวมไปถึงคันนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นตัวรถไฮบริดอย่างที่บอกเลยนะคะ มาดูกันต่อนะคะที่โซนหน้าจอมาตรวัดกันบ้างคุณผู้ชม คันนี้นะคะมาตรวัดเขาเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองโซนนะคะ ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาดประมาณ เจ็ด นิ้วนะคะ ส่วนฝั่งด้านขวาจะเป็นแบบเข็มแบบนี้เลยนะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ไมล์เขาเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะคุณผู้ชมคะเอาจริงๆเออไมล์สามหมื่น กับรถปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าเยอะจนเกินไปนะ เพราะว่าอย่างที่มุกรีวิวมาให้ดูเนี่ยนะคะว่าเขาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เออดูสภาพดีมากๆนะ เพราะว่าขับเฉลี่ยจริงๆ ก็น่าจะเกือบเกือบสองปีแล้วมุกมองว่ามันก็ค่อนข้าง make sense นะคะกับไมล์เท่านี้นะคะ แล้วรุ่นนี้ก็มักจะเป็นรถที่คนค่อนข้างนิยมนะคะ เป็นรถที่อเนกประสงค์จริงๆ ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมุกพาไปดูที่โซนตอนหลังกันต่อเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะว่าที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังเขาจะมีอะไรมาให้เราบ้างไปชมกันเลยค่ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่โซนตอนหลังของเจ้า เอช อาร์ วี คันนี้กันนะคะคุณผู้ชมค่ะ ซึ่งห้องโดยสารของรุ่นนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างกว้างขวางพอสมควรเลยนะเนี่ยจากอันนี้คือมุกรู้สึกว่านั่งแล้วสบายสบายมากๆ รวมไปถึง legroom นะคะก็ค่อนข้างกว้างขวางแบบนี้เลย แล้วก็เบาะตอนหน้าเนี่ยมุกตั้งแบบว่าตามปรับตามที่ขับขี่จริง ๆ เลยนะคะ legroom ก็เรียกได้ว่าเหลือเฟือมากเนี่ยนั่งแกว่งขาแบบนี้ได้ชิลๆเลย ตัวฐานเบาะเขาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้าง ยาวกว้างพอสมควรเลยนะคะเนี่ย สามารถนั่งได้เต็มๆก้นแบบนี้ แล้วก็รองมาถึงเนี่ยตรงใต้หัวเข่าแบบนี้นะคะ headroom นะคะ เออ headroom มันมันก็พอเหลือนะคุณผู้ชมซึ่งตอนที่เราดูภายนอกอะมันรู้สึกว่าเออห้องโดยสารเขาจะแคบกว่าตอนที่รู้สึกตอนนี้ไหมเพราะว่าตัวรถเนี่ยเขาจะดูมีความตีบๆแบนๆนิดนึงแต่ว่าทรงอะมันก็ค่อนข้างที่จะสปอร์ตมากขึ้นกว่าตัวโฉมเก่าอะนะคะแต่พอได้มานั่งจริงๆแล้วอะก็รู้สึกว่าเออมันมันกว้างกว่าที่คิดเอาไว้ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะคะแล้วก็ตัวเพดานด้านบนนี่ตอนนี้เราเห็นคือมีม่านปิดอยู่ใช่ไหมคะจริงๆตัวกระจก Panoramic Sunroof เขาเนี่ย ยาวมาถึงตอนหลังแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมค่ะนี่ คือถ้าสมมติแบบเออขับเป็น feel แบบไปเที่ยวต่างจังหวัดเขาใหญ่ดูวิวดูดาวอะไรเงี้ยรุ่นนี้นี่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ตรงนั้นมากๆเลยนะคะแต่แอบตินิดนึงตรงที่ม่านเนี่ยมันควรจะเป็นแบบว่าม่านไฟฟ้ายาวมาน่าจะดีกว่านะคะพี่ๆท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้นะคะหรือว่าคนที่ใช้งานรุ่นนี้อยู่ลองมาเล่าให้ฟังกันบ้างว่าไอ้ม่านดึงมือแบบเนี้ยมันใช้งานสะดวกไหมหรือมีปัญหายังไงไหมลองคอมเมนต์คุยกันได้เลยแต่ถ้าพูดถึงว่าถ้าเราถอดแบบสองฝั่งเนี้ยแล้วเราก็อาจจะเก็บไว้ข้างหลังนะคะก็รู้สึกว่าเออ feeling การนั่งมันดีมากๆเลยเพราะว่าตัวเบาะหลังเขาเนี่ยจะมีความสูงกว่าเบาะหน้านิดนึงนะคะเวลาที่เรานั่งมันก็รู้สึกแบบว่าใกล้แบบเออดูแบบเห็นท้องฟ้าเห็นอะไรค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าตัวบานกระจกกว้างมากเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะคะแต่ว่าถ้าไม่ใช้กลัวฝ้าแดดอะไรเนี่ยก็ปิดเอาไว้แบบนี้นะคะง่ายๆดึงเปิดดึงปิดก็ไม่ได้ยากจนเกินไปถือว่าโอเคเลยด้านหลังเขาก็มีตัวด้ามเนี้ยมีมาให้ทุกตำแหน่งที่นั่งเลยนะคะมีมาให้ถึงมากถึงสี่จุดเลยคุณผู้ชมแล้วก็เบาะหลังของคันนี้สามารถแบ่งพับได้นะคะเป็นแบบหกสิบแล้วก็สี่สิบนะคะหัวหมอนปรับได้ในทุกตำแหน่งที่นั่งเลยนะคะก็สามารถนั่งได้ห้าคนแบบว่าพอใช้ได้แต่ว่าคนนั่งตรงกลางเนี่ยแนะนำว่าอาจจะเป็นคนที่ตัวเล็กหน่อยเพราะว่าตัวเบาะเขาอะจะมีความสูงขึ้นมากว่าเบาะเพื่อนๆด้านข้างนั่นเองนะคะเปิดออกมานะคะตัวที่พักแขนก็เป็นสไตล์ Honda คือเขาไม่ล็อกอยู่แล้วนะคะอันนี้เหมือนกันในทุกๆรุ่นย่อยเลยนะคะแล้วก็ทุกรุ่นอื่นด้วยก็จะเป็นประมาณนี้มาพร้อมกับที่วางแก้วอีกสองตำแหน่งแบบนี้ตรงกลางเนี่ยจะไม่มีช่องส่งของนะคะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นแบบทึบๆเนาะเพราะว่าตัวนี้เขาก็เป็นตัวห้าประตูนั่นเองนะคะคันนี้นะคะยังไม่พอนะคะยังมาพร้อมกับแอร์ช่องแอร์ตอนหลังแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่นั่งตอนหลังเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะร้อนเพราะว่าลมเนี่ยมันมันออกมาและจริงๆลมด้านหน้าก็มุกก็มองว่าลมด้านหน้าก็มาถึงเหมือนกันนะคะรวมไปถึงด้านล่างตรงนี้จะมาพร้อมกับ ยู เอส บี นะคะที่เป็นแบบ Type A นะคะมาให้อีกสองตำแหน่งแบบนี้เลยตรงนี้เนี่ยก็สามารถวางของอะไรเพิ่มเติมได้นะรวมไปถึงถ้าใครมีเอกสารนะคะด้านหลังของเบาะหน้าเขามีช่องใส่เอกสารมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะเรียกได้ว่ารถรุ่นนี้แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นรถที่อเนกประสงค์ประหยัดน้ำมันนะคะแล้วก็ตอบโจทย์ในทุกไลฟ์สไตล์จริงๆเดี๋ยวมุกพาไปดูนะคะในส่วนของตัวช่วงล่างกันต่อดีกว่าคุณผู้ชมนะคะว่าคันนี้ใช้งานมา สามหมื่น โลในช่วงล่างเขาจะเป็นไงจะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะมาต่อกันที่ช่วงล่างของเจ้า Honda HR-V คันนี้กันนะคะคุณผู้ชมค่ะกับตัวท็อปสุดเนาะเป็นตัว e:HEV RS นั่นเองนะคะ ได้ปลายท่อออกเดี่ยวๆฝั่งด้านขวาแบบนี้เลยนะ แล้วดูสภาพช่วงล่างคันนี้ถือว่าค่อนข้างใหม่พอสมควรเลยนะคะ โช้คเชิร์กนี่บริเวณนี้นะคะ แห้งสนิทแบบนี้เลยนะ ไม่ได้มีน้ำมงน้ำมันรั่วซึมใดๆเลยคุณผู้ชม แล้วก็ช่วงล่างด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ torsion beam นะคะ เห็นไหมคะ นี่โช้คแห้งสนิทนะ สปงสปริงแข็งแรงดีนี่ ยกให้ดูกันแบบนี้เลยนะ ไอ้พวกเอ่อสีส้มๆเนี่ยจะเป็นในส่วนของพวกตัวไฟฟ้านะคะ พวกตัวแบตเตอรี่ไฟฟ้าต่างๆ พยายามอย่าไปยุ่งกับเขาละกันนะคะ แผ่นซงแผ่นซับนี่ยังอยู่เดิมๆแบบนี้ทุกจุดเลยนะคะ ดูท่อนี่ไม่มีสนงสนิมเลยนะคุณผู้ชมถือว่าสภาพช่วงล่างคันนี้ค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวนะคะ แต่อย่างว่าเนาะเพราะว่าตัวรถเขาก็ใหม่มากๆเหมือนกันนะคะ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบสี่ อย่างที่บอกไปนะคะ โซนด้านหน้านะคะ โช้คด้านบนนี่แห้งๆเหมือนกันนะคะ สนิทแบบนี้นะ พวกยางเพลาขับต่างๆ ก็ยังแข็งแรงปกตินะคะ ใช้งานได้ไม่ได้ฉีกขาดแตกรายงานใดๆเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็คันนี้เนี่ยได้ดิสเบรกสี่ล้อนะคะ เป็นช่วงล่างด้านหน้าแบบ MacPherson Strut พร้อมเหล็กกันโคลงนั่นเอง ว่าแล้วก็เดี๋ยวไป test ride กันดีกว่านะคะ ไปทดลองขับกันว่าสมรรถนะขับการขับขี่ของเจ้าคันนี้จะมี feeling เป็นประมาณไหนไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เราไป test ride นะคะกับเจ้า Honda HR-V นะคะตัว หนึ่งจุดห้า e:HEV RS คันนี้กันนะคะนี่ แล้วคันนี้นะคะเป็นปีใหม่มากก็คือปีที่แล้วนี่เองนะคะปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ไมล์อยู่ประมาณ สามหมื่น กิโลเมตรนะคะ อ่าลองดูนี่ วงลงวงเลี้ยวเขาเนี่ยค่อนข้างแคบพอสมควรเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นรถเนี่ยที่มีความคล่องตัวค่อนข้างสูงเลย เหมาะทั้งกับการใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะรุ่นนี้เนี่ยเขาคนที่เล่นเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าค่อนข้างขึ้นชื่อเรื่องประหยัดน้ำมันเลยนะคุณผู้ชม ขึ้นลงสะพาน ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะคะ แล้วช่วงล่างคันนี้ firm มากจริงๆนะ ขึ้นลงสะพานคอสะพานเมื่อกี้นะคุณผู้ชมก็คือแบบว่า โอ้โห ไม่ไม่ได้รู้สึกคลอนเลยมันตุบๆอย่างนี้เลยนะ นี่แล้วลองเลี้ยวโค้งตัว S แบบนี้นะคะ น้ำหนักพวงมาลัยก็ค่อนข้างดีมากๆเลยคุณผู้ชม เป็นรถที่รู้สึกว่ามันขับได้ทุกเพศทุกวัยอ่ะ ต่อให้เป็นแบบว่าคุณผู้หญิงขับหรือว่าวัยเรียนที่คุณพ่อคุณแม่ออกให้หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออ มันก็ตอบโจทย์นะ เพราะว่าตัวน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยเอ่อ setting มาได้ทำมันน้ำหนักมาค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าเบาเท่าอีโคคาร์แต่ก็ไม่ได้ หนักเหมือนพวกแบบว่ารถเก๋งใหญ่หรือว่าพวกรถ เอส ยู วี พี พี วี อย่างเงี้ย อันนี้คือชิลกว่ามากนะคะ สามารถขับแบบไปต่างจังหวัดต่างจังหวัดก็ค่อนข้างตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นั้นเลยคุณผู้ชม เพราะว่า นอกจากจะประหยัดน้ำมันแล้วเนี่ยตัวช่วยการขับขี่ของเขาเนี่ยก็ถือว่าเซตมาให้อย่างครบถ้วนเลย max สุดเลยนะคะอย่างที่เอ่อเรียกกันว่าตัว Honda Sensing นะคะรุ่นนี้มีมาให้เรียบร้อยรวมไปถึงตัว Adaptive Cruise Control ก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วเช่นกัน เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าเออเป็นสายเดินทางนะเซลล์เซลหรืออะไรเงี้ยมุกว่ารุ่นนี้ก็เหมาะเพราะว่ามันประหยัดน้ำมันแล้วมันก็ขับได้ง่าย ด้วยความที่ตัวรถเนี่ยเขามีความเป็น crossover นะคะเป็นรถที่ยกสูงขึ้นมาหรือว่าเรียกอย่างว่าเป็น บี เอส ยู วี ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเป็นเซลล์หรือว่าเรามีไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตที่เดินทางบ่อย แล้วก็ไปในเส้นทางที่ใหม่ๆ อย่างเงี้ยมุกว่ารุ่นเนี้ยตอบโจทย์เพราะว่าพอเราขับรถที่มันมีความสูงอ่ะเราไม่ต้องกังวลเรื่องของการที่เฮ้ยขับไปแล้วถ้ามันเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นแบบเป็นแอ่งเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่ไปเจอทางที่มีน้ำขัง รุ่นนี้ก็เรียกได้ว่าขับได้สบายใจยิ่งกว่ารถเก๋งละกันนะนะคะ เพราะว่าพวกเหตุการณ์เนี้ยมันสามารถเจอได้จริงๆนะคุณผู้ชมมุกเคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นแบบว่าขับเดินทางไปแล้วไม่คิดว่าข้างหน้ามันจะมีแบบว่ามีแอ่งลงไปอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบว่าเออน่ากลัวเพราะว่าถ้าเป็น moment แบบนั้นอะสมมติว่ามุกขับรถเก๋งมุกคงไม่กล้าลุยไปแน่ๆนะคะ แต่ว่าความ กังวลตรงนั้นมันก็หายไป เพราะว่าเราขับเราเลือกขับรถที่มันมีความสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นคันนี้ใครที่เป็นแบบว่าไลฟ์สไตล์ประมาณนี้มุกว่ารุ่นนี้แล้วก็คันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยคุณผู้ชมนะคะ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะว่ารีวิวมาให้ดูแบบนี้ สภาพคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นน้องๆป้ายแดงเลยก็ได้นะคะ แล้วราคา safe มากคุณผู้ชมค่ะคันนี้ออกห้างป้ายแดงนี่ล้านกว่าบาทนะคะ ตอนนี้เนี่ยราคาตั้งไม่ถึง เก้าแสนนะบอกแค่นี้ก่อนเลยนะคะ เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาตอบโจทย์ในทุกไลฟ์สไตล์จริงๆนะคะ ว่าแล้วก็เดี๋ยวมุกพาไปฟังราคากันต่อเลยดีกว่าคุณผู้ชมค่ะว่าตอนนี้ราคาสุดคุ้มที่ว่าเนี่ยจะตั้งอยู่ที่เท่าไหร่เราไปฟังกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมค่ะจบไปแล้วนะคะกับรีวิวตัวเต็มของ Honda HR-V หนึ่งจุดห้า e:HEV RS ปี สองพันยี่สิบสี่ สีแดงสุดสดใสคันนี้นะคะ แล้วรุ่นนี้นะคะออกบอกเลยว่าออกห้างป้ายแดงเนี่ยราคาสูงถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเลยคุณผู้ชมวันนี้นะคะเรียกได้ว่าหั่นราคาออกไปเป็นแสนเลยนะคะ และก็ได้สภาพเรียกได้ว่าเป็นน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ตอนนี้นะคะตั้งขายราคาอยู่แค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน กับอีก ห้าสิบสอง บาทนะคะกรุบกริบมากเลยนะคะ แล้วก็ออกรถกับ BIGCAR วันนี้เนี่ยรับสิทธิ์ขับฟรีไปเลยนะคะ เก้าสิบ วัน ดอกเบี้ยพิเศษที่ BIGCAR เริ่มต้นแค่ หนึ่งจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง และสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตนะคะ สามารถใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียว ก็ออกรถได้แล้วรู้ผลอนุมัติภายใน สาม ชั่วโมงเลย เรียกได้ว่าออกง่ายออกได้ทุกอาชีพแน่นอนนะคะ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ ยังมาพร้อมกับรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นะคะ แล้วก็อะไหล่กว่า สองร้อย รายการเนี่ยนานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร แถมให้คุณฟรีๆเลย รวมไปถึงมีบริการขัดสีเคลือบแก้วให้คุณฟรีนะคะ อีก สอง ครั้งด้วยสำหรับลูกค้ากรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลหรือว่าต่างจังหวัดเนี่ยบุกก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้คุณถึงหน้าบ้านนะคะ รวมไปถึงจัดส่งฟรีนะคะ ด้วยรถสไลด์ สามร้อย กิโลเมตรแรก กิโลเมตรถัดไปคิดกิโลเมตรละแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ อย่างที่บอกว่าการันตีว่าออกรถกับ BIGCAR ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะเพราะว่าพี่ๆทีมเซลล์ของเราเนี่ยเก่งมากๆ ปั้นเคสกันสุดยอดเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ หรือว่ามีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถคอมเมนต์คุยกันถามกันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วมุกฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มุกแล้วก็ช่อง BIGCAR Channel หน่อยนะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่ามุกจะเอาคันไหนนะคะหยิบคันไหนมารีวิวให้คุณผู้ชมดูอีกนะคะสำหรับวันนี้มุกขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.